รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 mcothd และ modern9tv ร่วมกับ Monk Production สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณกำลังอยู่กับรายการ The High Profile นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าโฆษณา ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าปัจจุบันเราก็ต่างเห็นโฆษณาเต็มไปหมด ทุกที่เลยในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ โทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ หรือจะโทรศัพท์ของเราที่เราใช้อยู่ทุกวัน ก็เต็มไปด้วยโฆษณาครับ แต่เราไม่เคยได้เข้าไปเจาะลึกถึงวิธีและเบื้องหลังจริง ๆ ว่ากว่าจะมาเป็นโฆษณาตัวหนึ่งเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูกันได้ฟังกันเนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ความยากเข็นหรือแรงงานแรงคนกี่ชั่วโมง กว่าจะมาเป็นงานหนึ่งชิ้น วันนี้นะครับเรามีคำตอบในรายการ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จของเราไปชมกันเลยครับ สนับสนุนโดย แปรงสีฟันและยาสีฟันซอลส์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ผลิตภัณฑ์ซักผ้าปาวินวอชลิควิด วันนี้ครับเรามาถ่ายโฆษณาแซนด์วิชตัวหนึ่งครับแซนด์วิช การคัดเลือกนักแสดงนะครับเป็นสิ่งขั้นตอนที่ผมชอบมากเพราะว่าเหมือนหนังฮอลลีวูดแหละถ้าดารามันไม่น่าดูอ่ะมันก็ไม่น่าดูใช่ไหม หนังทุกเรื่องแหละแม้จะหนัง low cost นะหานักแสดงที่ไม่เข้ากับบทบาทมาหรือเล่นไม่ดีเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้หนังสมจริง หนังมูลค่าก็ตกลง ขายของ Product ก็ไม่ได้เด่นออกมาใช่ไหมจะขายอารมณ์ขายอะไรมันก็ ไม่ค่อยได้ผมถึงชอบคัดเลือกนักแสดงมันเหมือนพยายามจะหาใครคนหนึ่งที่เข้ากับบทเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทาย ซึ่งอย่างงานเนี้ยน้องกอล์ฟเนี่ยเวลาบอกอยากได้บทเนี้ยบทในออฟฟิศใช่ไหมเป็นสาวคนหนึ่งที่ผมมีถึง2คนเลยน้องตอนแรกมีน้องแพรน้องกอล์ฟ น้องผมก็แต่ผมว่าน้องกอล์ฟเนี่ยเคยทำงานร่วมกันหลายงานเขาเล่นได้เขาหน้าคมขึ้นกล้องมากผมก็เลยเอาน้องกอล์ฟเลยบอกเลยเสนอลูกน้องกอล์ฟ
วันนี้นะคะก็มาถ่ายโฆษณา Farmhouse ค่ะ รับบทเป็นพนักงานหญิงนะคะ ก็ส่วนใหญ่งานที่ผ่านมาของก๊อฟก็จะเป็นงานโฆษณานะคะ ก็มีเล่นหนังเล่นละครบ้างค่ะ แต่ละงานนะคะมันก็มีความยากง่ายแตกต่างกันไปค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของงานนี้ก็คือความสนุกค่ะ เราได้แบบทำอะไร แปลกใหม่ทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาที่มันเราไม่สามารถเจอได้ในแบบชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นงานอีกงานหนึ่งที่แบบสนุกท้าทาย
I'll be the one to make you proud.
จริงๆก๊อฟก็ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นนะคะ แต่เท่าที่ทำงานมาเนี่ยคือก๊อฟก็จะอ่านจากบทก่อน แล้วเราก็ตีความตัวละครตัวนั้น แล้วเราก็ไปถามผู้กำกับอีกทีนึงว่าสิ่งที่เขาต้องการกับสิ่งที่เราตีโจทย์ออกมาเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไง แล้วก็ไปทำการบ้านนะคะ ไปดูซีรีส์บ้างหนังบ้างอะไรที่มัน character ใกล้เคียง แล้วเราก็ดู acting ดูอารมณ์อะไรพวกนั้นนะคะ มันก็จะทำให้เราแบบเข้าใจตัวละครมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือการพูดคุยกับผู้กำกับค่ะว่าให้เราแบบเข้าใจ ตัวละครตัวนั้นเป็นตัวเดียวกัน แล้วเราก็จะ รู้สึกถึงตัวละครตัวนั้น แล้วเราก็จะเล่นออกมาได้ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามานะคะก็แนะนำในส่วนตัวของก๊อฟนะก็คือ 1 เราตั้งใจ ขยัน อดทนนะคะ และที่สำคัญความรับผิดชอบค่ะ ในเรื่องของเวลาแล้วก็รับผิดชอบในตัวของเราเองด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ
ทุกคนต้องเต็มที่กับโปรเจกต์นี้ เข้าใจไหม
แต่อีกคนนึงคุณออฟเนี่ยคุณออฟที่หล่อๆเนี่ยก็เคยทำงานร่วมกันเขาวางแผนออนไลน์ให้บริษัทใช่ไหมฮะแต่ผมบอกต้องการหนุ่มออฟฟิศคนหนึ่งที่แบบ ดูดีอ่ะผมก็อยากให้มันแบบญี่ปุ่นเพราะแบรนด์เขาชอบใช้คนเอเชียที่แบบ look แบบต่างชาติไอ้ญี่ปุ่นเกาหลีนิดนึงผมว่าไอ้คุณออฟเนี่ยเหมาะ
วันนี้รับบทเป็นพนักงานครับพนักงานออฟฟิศครับตอนนี้ผมทำโซเชียลมีเดียนะครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ digital marketing ทั้งหมดโซเชียลมีเดียก็จะทำเกี่ยวกับ Facebook เว็บไซต์นะครับ SEO SEM ครับแต่วันนี้เฉพาะกิจมากๆมา ถ่ายทำโฆษณาของ Farmhouse นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเริ่มจากการอยากใฝ่ฝันอยากเป็นอาจารย์ก่อน ผมเลยไปเรียนHealth Economics ที่ออสเตรเลีย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอาจารย์ในชีวิตมันนิ่งไป ผมก็เลยรู้ตัวเองว่าน่าจะผันมาทางด้าน ทางด้านธุรกิจก็เลยไปเรียนต่อ MBA นะครับ MBA ก็เรียนทางด้าน Creative Economy ก็จะเกี่ยวกับการ ทำ Production House ทำโฆษณานะครับต่างๆ ก็เลยผันตัวเองแล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบทางนี้ก็เลยมาทำงานด้านนี้ ครับ
การหานักแสดงไม่จำเป็นต้องไปหาจากโมเดลลิ่งตลอด นี่คือคนรู้จักของผม ผมแค่เฮ้ยคนนี้เหมาะเฮ้ยคุณออฟคนนี้เคยทำงานให้ผม และหน้าตาเขาดี look ดี ถ้าเล่นในหนุ่มออฟฟิศมานั่งกินแซนด์วิชเฮ้ยมันดูดีแน่ เห็นไหมฮะเราก็ปุ๊บคิดนอกกรอบเรียกให้คนติดต่อคุณออฟมา ตอนแรกเขาก็เหมือนจะเอ้ยเราล้อเล่นหรือเปล่าไม่เล่นหรอก เราก็ไปตื้อเขานิดนึงคุณออฟนะครับเนี่ยนะเราเป็นอย่างนี้เล่าบอร์ดให้เขาฟังเล่าเรื่องให้เขาฟังนะครับมียังไงงบเท่านี้เท่านี้ ก็โชคดีที่ได้คุณออฟมาเล่นนะครับไม่ใช่นักแสดงอาชีพ แต่ก็เล่นได้ดีเหมือนกับนักแสดงอาชีพเลย เพราะว่าเขาก็อยู่ในวงการแถวนี้ทำผลิตสื่อต่างๆด้วยครับ สนับสนุนโดยขนมปัง Farmhouse ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเป่า Silver Nano แปรงสีฟัน Systema Spiral Charcoal เท่านี้ก็ปกตินะ มันก็ปกติที่ถ่ายมาเยอะแยะ ก็เป็นดีครับ ได้พี่โป้ยซึ่งถ่ายให้เรามาตลอดนะฮะ พี่โป้ยแล้วก็ทีมพี่โป้ยเนี่ยถ่ายให้เรามา เป็น10 10งานละ ซึ่งเราก็เนี่ยรู้มือเวลาที่ถ้าเปลี่ยนทีมกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราบางทีมันเหมือนเรามาทำงานกลุ่มกับคนที่กลุ่มใหม่อะเพื่อนใหม่หมดมันก็จะอาจจะมีติดค้างกัน แต่พออยู่กับพี่ที่ทำงานเป็นทีมเวิร์กทีมเดียวกันแล้วเนี่ยกับงานประเภทอย่างเงี้ยมันทำให้เรากล้าคุยกล้าคอมเมนต์กล้าที่จะเรื่องมากบางอย่าง โดยรู้ที่ว่าพี่เขาเนี่ยเขาก็เปิดให้เราคอมเมนต์ให้เราแก้งานให้เราผลิตช็อตยากๆออกมาได้ครับ
เห็นกันไปแล้วนะครับว่าสำหรับภาพบรรยากาศในการทำโฆษณา และการเฟ้นหานักแสดงของพวกเนี้ยไม่ง่ายเลยครับคุณผู้ชมใช้เวลามากในการคัดเลือกแต่ละคนนะครับกว่าจะแสดงอารมณ์ที่ผู้กำกับอยากได้จริงๆเนี่ยและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ยากไม่แพ้กันก็คือการขายงานผ่านคนที่คุณเรียกว่าลูกค้าครับ
การถ่ายทำในวันนี้ก็ไปได้ค่อนข้างไหลลื่นนะครับ ก็มีเมฆมาบังแสงกันนิดหน่อยเนื่องจากสตูดิโอก็อยู่ต้องจำเป็นต้องใช้แสงอาทิตย์นะครับ ก็ ช่วงนี้หน้าฝนก็มีติดขัดเรื่องแสงต้องรอเมฆกันนิดเล็กน้อยก็ ค่อนข้างน้อยมากครับเมื่อเทียบกับกองถ่ายอื่นครับ นักแสดงและเสื้อผ้านะครับ ก็คงต้องดูจากองค์รวมของที่ Storyboard เสนอมานะครับ อารมณ์ของโฆษณานั้นออกมาในลักษณะอย่างไร ทุกอย่างก็ควรจะให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องดูเพิ่มก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการแสดงทักษะของนักแสดง เคยมีประสบการณ์ไหม แล้วก็สามารถรับประทานได้ ถ้าเกิดเป็นอาหารอาจจะต้องสามารถรับประทานได้สวยงามดูน่าอร่อยนะครับ ส่วนสถานที่ในการเลือกสถานที่ก็จะเป็นตามที่ สถานการณ์ใน Storyboard สร้างไว้นะครับ ก็ควรจะให้สอดคล้องนะครับว่าสมมุติว่าอย่าง วันนี้เป็นออฟฟิศ ออฟฟิศก็ จะต้องดูว่าออฟฟิศปกติแล้วเนี่ยเราอยากให้เป็นออฟฟิศประเภทไหนออฟฟิศก็มีหลายประเภทนะครับ แล้วก็พยายามเลือกคอนเซปต์ให้ใกล้เคียงที่สุดครับ ในการเลือก Storyboard นะครับก็ทางเอเจนซี่โดยทั่วไปแล้วก็จะเสนอ 2-3 Storyboard เพื่อให้ทางลูกค้าได้ทำการเลือก ในหลักในการเลือกโดยทั่วไปแล้วเราก็จะต้องดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นเรามี character ยังไงเหมาะกับลูกค้าหรือไม่จุดไหนที่สามารถแสดงจุดเด่นของสินค้าออกมาได้ดีที่สุดนะครับ Storyboard นั้นก็จะได้รับเลือกมาทำเป็นโฆษณาครับ ในการเลือกผลิตภัณฑ์นะครับก็ต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกนะครับ เนื่องจากเวลาทำโฆษณาเราก็ต้องการให้ ลูกค้าของเราได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ ดูน่ารับประทานแล้วก็ออกมาดูดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นในทุกองค์ประกอบก็ จำเป็นต้องใช้ ความละเอียดในการดูและเลือกนะครับ โดยที่ไม่หลอกลวงลูกค้าด้วย ก็คือให้ดูใกล้เคียงอย่างน้อยดีกว่าให้ดูดีสำหรับลูกค้าแล้วเขาก็รู้สึกประทับใจครับ สิ่งที่ทำให้ Product เป็นที่รู้จักเนี่ยก็หลักๆเลยเราจะต้องรู้ว่า Product ของเรามีจุดเด่นอะไร แล้วก็ Product เนี้ย ให้อะไรกับลูกค้านะครับ เมื่อเราชัดเจนตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำให้คนรู้จักก็คงเป็นเรื่องติดตาตรึงใจ แล้วก็ สินค้าก็ต้องให้ประโยชน์จริงๆนะครับ ติดตาก็คือ เห็นแล้วลูกค้าก็ต้องจดจำได้นะครับ แล้วก็ตรึงใจ สินค้าต้องทั้ง ประทับใจนะครับ แล้วก็ ในแง่ของอารมณ์ก็ต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ด้วยว่าสินค้านี้เขาทำให้เขารู้สึกยังไงนะครับ อย่างขนมปังก็จะทำให้เขารู้สึกอิ่มและมีความสุขอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดที่ทางเราได้ทำตลอดมานะครับ ก็คือคุณภาพของสินค้าที่เหมาะสมกับราคานะครับ ลูกค้าจะต้องได้รับประโยชน์จริงๆในราคาที่เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดครับ
สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอร์ ปลากระป๋องซื่อสัตย์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโคคา
เนื่องจากบริษัทผมเนี่ยนะฮะที่บ้านเนี่ยทำ โฆษณาเกี่ยวกับอาหารเยอะนะครับเป็นบะหมี่อะไรเนี่ยถ้าเราทำบะหมี่อาหารเป็น10 ตัวเลย เราก็ คุ้นเคยกับโฆษณาอาหารเป็นอย่างดีนะครับเราก็เลยมี food stylist หลายคนให้เลือกใช่ไหมฮะการที่จะทำโฆษณาแซนด์วิชอย่างเงี้ยให้มันอร่อยเนี่ยเราก็ต้องเลือกคนที่มีฝีมือ นะครับบางคน เนื่องจากเรื่องนี้มันไม่ต้องใช้ food mechanic อาหารไม่ต้องลอยมากลางอากาศมันเป็นแค่ทำแซนด์วิชให้สวยให้คนได้กินให้รับประทานอย่างเงี้ยเราก็ดูจาก port ครับดูจากฝีมือก่อนส่ง port มาฝีมือคนนี้ใช้ได้น่าจะทำได้เรียกมาคุยกันประชุมกันพอเอาปุ๊บก็ต้องมาคุยถึงมันปกติฮะไม่มีอะไรมากแค่ต้องดูฝีมือเขาก่อนเลือกคนที่มีประสบการณ์อย่างที่คุณแอนนาเนี่ยมีประสบการณ์ซึ่งเชื่อมือผมเชื่อมือปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาปล่อยให้เขา run ไปเลยเรื่องทางด้านนี้ไป
ก็วันนี้มาเป็น food stylist ทำแซนด์วิชค่ะไส้แฮมไข่ สนุกดีค่ะวันนี้ ก็จะมีเทคนิคก็ต้องต้มไข่ให้มันได้สีสวยๆ แล้วก็ต้องมีคิด แท็กติกนิดนึงว่าแบบทำไงให้แซนด์วิชมันหนาจำกัดความ food stylist อะค่ะก็ คิดว่าน่าจะเปรียบเทียบได้กับช่างแต่งหน้าค่ะ เหมือนช่างแต่งหน้าอาหารก็ เรามีนางแบบใช่ไหมคะ ก็เราก็ต้องแต่งหน้านางแบบให้มันสวยขึ้น ทีนี้เวลาเราถ่ายอาหารเนี่ย เราก็ต้องแต่งหน้าอาหารให้มันดู น่ากินขึ้น มันสวยกว่าปกติ การที่จะเป็น food stylist ที่ดีก็ควรจะ หนึ่งก็คือมีประสบการณ์ทางด้านอาหาร แล้วก็สองมีมุมมองทางศิลปะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราจัดอาหารเนี่ยเราก็มองในด้านขององค์ประกอบ สีแล้วก็รูปร่างรูปทรง พวกนี้ค่ะเป็นหลัก แต่ว่าเราจะเสนอศาสตร์ออกมายังไงให้มันได้ตามที่เราต้องการเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ทางด้านอาหารด้วย เพื่อที่จะทำให้มันออกมาได้ดีที่สุด มันเหมือนกับเป็นวิทยาศาสตร์เป็นศิลปะผสมกันนะคะ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อพูดถึงการทำโฆษณาเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คืองบประมาณหรือ budget นะครับอันนี้สำคัญไม่แพ้กับปัจจัยอื่นๆครับเพราะว่าในช่วงนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเราควรจัดแจงงบประมาณอย่างไร ให้เหมาะสมกับงานชิ้นนั้นครับ
สมัยก่อนเนี่ยโฆษณาใช้เงินหลายล้าน 4 ล้าน 5 ล้านเป็น 10 ล้านก็มี การที่มีเงินเยอะๆเนี่ยแน่นอนมันได้ของดีมันจ้างใครมาก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณภาพที่ลูกค้าต้องการ สูงแต่มีงบต่ำอันนี้แหละต้องใช้ความสามารถของทีมงาน ความสามารถของคนที่อยู่รอบๆตัวผมรวมถึงตัวผมเองเนี่ยต้อง work hard เป็นพิเศษ เพื่อได้มาเพื่อสิ่งที่ดีโดยราคาที่ไม่สูงเกินไป เพื่อผลิตงานออกมาได้ประสิทธิภาพ คุณภาพเยี่ยมแต่ราคาไม่แพงเกินไป โฆษณาหรือ commercial เนี่ยหรือ TVC TVC ก็คือ television commercial เนี่ยนะ มันมีตั้งแต่เป็นโอ้ย10 20 ล้านสมัยก่อนก็มี เดี๋ยวนี้10 ล้านก็ยังมีอยู่ แต่ต้องเป็นโฆษณาที่มี CG แบบหนัก ๆ เลย CG แบบ แต่ average เมื่อก่อนอ่ะ4-5 ล้านก็น้อยลงไป ตอนนี้จะมีประมาณล้าน 2 ล้านนะเยอะ ค่อนข้างเยอะ ถูกสุดเราเคยทำเราก็ไม่กี่แสนเราก็เคยทำ มันทำได้หมดขึ้นอยู่กับบอร์ดใช่ไหมฮะอยู่บอร์ดเรื่อง แต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่สำหรับผมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแพงไม่แพงมันอยู่ที่โฆษณาต้องการสื่ออะไร ต้องการให้brand awareness สร้างให้คนจดจำแบรนด์หรือทำให้ของขายได้ แต่ส่วนใหญ่คนก็จะมาขายของแหละสร้าง brand awareness ก็เพื่อขายของในอนาคตอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องตีโจทย์ว่าลูกค้าแบรนด์นั้นอยู่ในเขามี positioning ไงของแบรนด์เขาความต้องการคืออะไร ผู้บริโภคเขามองไงกับแบรนด์นี้ และเราต้องการสื่ออะไรให้ผู้บริโภค และต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกหรือมี reaction อะไรกับสิ่งที่เราผลิตสื่อออกไป อันนั้นก็คือเป็นตัวที่เราจะตีได้ว่าเราจะใช้งบเท่าไหร่ยังไง แต่ส่วนใหญ่ของ Munk Production เนี่ยนะครับเราเนื่องจากว่าที่บ้านในเครือที่บ้านน่ะเครือสหพัฒน์เนี่ยมีบริษัทเอเจนซี่อยู่หลายอันอยู่แล้ว ของผมเนี่ยเป็นเหมือนสเกลเล็กลงมา ทุกคนจะทำงานเป็นทีมทีมเวิร์ก ทีม Munk Production จะทีมเหมือนทีมฟุตบอลนะฮะทุกคนจะแบบมีหน้าที่หลายหลายหน้าที่ บางคนจะช่วยกันช่วยเหลือกัน ผมก็เป็นทั้งเลขาด้วย เป็นทั้ง janitor ด้วย เป็นทั้งทุกอย่าง ผมเป็นเลขาให้คุณมิว คุณมิวก็เป็นเลขาให้ผม อย่างเงี้ย ผมเป็นทั้งผู้กำกับ เป็นทั้ง director โปรดิวเซอร์ เป็นหมด ทุกคนก็มีหน้าที่ช่วยๆกันครับ มันเสริมให้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง เพราะว่าเราทำได้หลายอย่าง แล้วก็ทำกันเป็นทีมครับ อือฮึ เคล็ดลับที่ทำงานให้ออกมาดีนะครับ ผมไม่บอกฮะเพราะว่าเดี๋ยวทำเป็นงานแล้วเดี๋ยวผมงานผมไม่ดีเพราะเป็นกันหมด ไม่ใช่จริง ๆ มันเป็นเคล็ดที่ไม่ลับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า งานที่จะออกมาดีนะ มันเหมือนแอปพลิเคชันอะเหมือนแอปที่เราอยู่ใน App Store เนี่ย แอป 1.0 มันจะไม่ค่อยดีหรอก 1.02 1.1 1.2 เวอร์ชัน2 เวอร์ชัน3 เห็นไหมฮะ เวอร์ชันที่เราพัฒนาตลอดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่พัฒนาแล้วแก้ bug ลบ bug delete อะไรที่มันไม่ดีออกไป
สัมภาษณ์คนที่ใช้แอปนี้แล้ว อะไรไม่ดีตัดทิ้งอะไรดีเสริมเข้ามาเป็นแอปที่ ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน ผมก็รู้สึกงานผมก็เป็นอย่างนั้น เวลาผมดูงานตัวเองเนี่ยผมไม่ชอบงานตัวเองสักงานเลยนะ ผมรู้สึกแบบมันดีกว่านี้ได้ แต่เรามีเวลาแค่นี้ว่ะเรามีเงินแค่นี้ว่ะแต่เรารู้ว่าทำไงให้มันดีกว่านี้ แต่โอเคพยายามต่อไปงานหน้าดีขึ้นดีขึ้น คือการที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะฮะผมจะไม่ใช่คนที่แบบเอ้ยทำไมแก้3รอบไม่อยากแก้แล้ว บอกเลยครับ แก้เท่าไหร่ก็ได้อ๋อแก้จนให้มันดีครับ ผมยินดีแก้ 10 รอบ 20 รอบก็ได้ ให้งานออกมาดีที่สุด เพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องการ แล้วผมเชื่อว่าทำไปสักพักเนี่ยลูกค้าก็ต้องงานที่ดีที่สุด การที่คุณจะเป็นคนเก่ง หรือไม่เก่งในวงการไหนก็ตาม มันอยู่ที่ทัศนคติ ขอบคุณครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ เทปนี้อาจจะถือว่าเป็นอีกเทปหนึ่งที่พิเศษมากๆครับ เพราะว่าในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ ผมก็จะนำและคัดหา behind the scene เจ๋งๆนะครับ ที่คุณผู้ชมหาดูกันไม่ได้เลยที่ไหนเนี่ยมาฝากกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโฆษณานะครับ หรือคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยากยากเกินไปจนคุณไม่อยากทำมันเนี่ย ผมว่าแสดงว่าคุณไม่ได้รักสิ่งนั้นจริงๆครับ เพราะว่าเมื่อไหร่นะครับเรามีจิตใจที่รักกับสิ่งที่เราทำเนี่ย อุปสรรคทั้งหลายความยากทั้งหลายมันจะหายไปเลยครับ แล้ววันนี้เลยครับ The High Profile ต้องลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Monk Production.